สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับการสร้างใบงานออนไลน์นะครับที่มีลักษณะอินเทอร์แอคทีฟนะครับซึ่งจะเหมาะสำหรับในยุคของโควิดนี้นะครับเราสามารถที่จะแชร์ใบงานนี้ให้กับผู้เรียนนะครับทางออนไลน์นะครับแล้วก็จะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับใน EP ที่1นี้นะครับผมจะพาท่านไปสมัครใช้งานกันก่อนนะครับชื่อเว็บที่เราจะเข้าไปสมัครชื่อว่า l i v e Worksheet ตามนี้เลยนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ ดับแรกเปิด Google ขึ้นมานะครับจากนั้นนะครับพิมพ์คาว่า l i v e Worksheet ได้เลยนะครับ L I V E นะครับแล้วก็ W O R K นะครับ work มาแล้วนะครับเนี่ย Live Worksheet นะครับจากนั้นเข้าไปที่เว็บนี้เลยครับ liveworksheet.com interactive worksheet maker for all นะครับเราคลิกเข้าไปเลยพอคลิกเข้ามาแล้วนี่คือหน้าตาของเว็บเขานะครับ ซึ่งนะครับประกอบไปด้วยฝั่งซ้ายมือนะครับก็คือ Home About นะครับ Design Interactive Worksheet นะครับ Make Interactive Worksheet นะครับ Make Interactive Workbook นะครับแล้วก็จะมี Student Access นะครับ Teacher Access นะครับแล้วก็ Help นะครับอันนี้เป็นภาษานะครับทีนี้นะครับหน้าตาของเว็บไซต์เขาก็นะครับมีตัวอย่างนะครับใบงานที่เป็นลักษณะ Interactive นะครับ แต่ตอนนี้นะครับเราจะยังไม่เข้าไปยุ่งนะครับเราจะเริ่มทําการสมัครครั้งแรกก่อนนะครับเพื่อใช้งานวิธีการสมัครครั้งแรกนะครับมาตรงนี้เลยนะครับ teacher access นะครับขวามือบนตรงนี้นะครับให้เราคลิกลงไปนะครับมันก็จะมีเมนูคลี่ลงมาแบบนี้จากนั้นนะครับให้เราทําการ r e g i s t e r ครับคลิกไปที่ Register นะครับเพื่อทําการสมัครครับพอคลิกที่ Register นะครับก็จะนําเราเข้ามาที่หน้านี้นะครับ จากนั้นให้เราป้อน username นะครับ username ลงไปนะครับว่าเราจะใช้ username อะไรนะครับผมก็จะลองใส่ username ถ้า username ที่มีคนใช้แล้วมันจะฟองนะครับมันจะบอกว่า username นี้ already นะครับมีคนใช้แล้วนะครับกรุณาเลือก u s e r อื่นที่เป็น different นะครับที่ไม่ซ้ำกันพูดไง่ายๆนะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็น u s e r อ่ะใส่ตัวเลขลงไปไม่น่าจะซ้ำนะครับ จากนั้นใส่พาสเวิร์ดนะครับพาสเวิร์ดแนะนําให้นะครับประกอบด้วยนะครับนี่เขาแนะนำลอยไหมครับนี่มีจะต้องมีทั้งตัวอักษรตัวเลขตัวอักขระผสมกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราลองไปคิดดูนะครับว่าจะใส่คําว่าอะไรนะครับเอาสัก8ตัวคล้ายๆสมัครอีเมลทั่วไปนั่นแหละครับโอเคนะครับผมก็จะสมัครเลยนะครับ จากนั้นก็ทำนะครับซ้ำอีกครั้งหนึ่งให้เหมือนกันนะครับ mm hmm. เมื่อเรากรอกพาสเวิร์ดแล้วก็รีพีทพาสเวิร์ดเหมือนกันทั้ง2จุดแล้วนะครับ mm hmm. จากนั้น mm hmm. ให้มากำหนดอีเมลของเราครับ mm hmm. ที่เราจะใช้นะครับ เมื่อเรากรออีเมลเสร็จเรียบร้อยนะครับก็อีกครั้งหนึ่งครับหรือจะก๊อปปี้วางก็ได้นะครับในส่วนของอีเมลนะครับให้เหมือนกันทั้ง2ช่องนี้นะครับจากนั้น country นะครับให้เราคลิกนะครับแล้วก็เลือกนะครับไทยนะฮะไท a แลนด์โอเคนะครับเจอ Thailand แล้วนะครับ เสร็จแล้วให้ติ๊กตรงนี้นะครับฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับคลิกเข้าไปครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้ถ้าขึ้นสีเขียวหมดทุกช่องแสดงว่า Username ใช้ได้ Password ด okay, โอเคผ่านนะครับอีเมลถูกต้องนะครับเสร็จแล้วให้เรามาติ๊กตรงนี้นครับ I have read and accept the term of use นะครับ จากนั้นกดปุ่ม register ฝั่งนี้ไม่ต้องกอกก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามากรอกตอนหลังก็ได้เอาฝั่งซ้ายให้ครบก็พอนะครับจากนั้นกดปุ่ม register ได้เลยครับพอกดปุ่ม register เสร็จไหมครับมันก็จะขึ้นนะครับ thank you นะครับ for your registration ขอบคุณนะครับที่คุณลงทะเบียนนะครับจากนั้นเขาบอกว่าให้เราไปเปิดอีเมลของเรานะครับเพื่อทำการ activate นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะต้องเปิดแท็บขึ้นมาอีกแท็บนึงนะครับ แล้วก็ไปที่ Gmail นะครับอ่าเสร็จแล้วก็จะมี Welcome เห็นไหมครับ M A I L Mail Welcome to l i g h Worksheet นะครับ Please activate your account นะครับให้เราคลิกเปิดอ่านจดหมายก่อนครับจากนั้นเราจะเห็นลิงก์นี้ครับให้เราคลิกที่ลิงก์นี้เลยครับคลิกหนึ่งครั้งครับเรียบร้อยนะครับก็จะกลับมาที่ Worksheet นะครับ l i g h Worksheet ของเรานะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับที่ชื่อ Acces s อ,อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะทำการล็อกอินเข้าใช้นะครับคลิกทีนี้เราก็ใส่ Username หรืออีเมลเมื่อสักครู่นี้นะครับจะใส่อีเมลก็ได้ใส่ u s e r n a m e ที่เราสมัครเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับผมก็จะใส่นะครับ Username นะครับแล้วก็ password นะครับ เสร็จแล้วนะครับถ้าเราต้องการให้เขาจดจำนะครับเราก็ติ๊กตรงนี้ก็ได้นะครับคราวหน้าก็ให้มันจำวัดสวยเราไว้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วคลิกที่ enter ครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับอ่ะตอนนี้ก็จะเห็นว่าจะมีชื่อ username ของเราปรากฏอยู่ตรงนี้แสดงว่าตอนนี้การสมัครของเราผ่านเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะใช้งานนะครับ และเราสามารถที่จะมากำหนดรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Account ของเราได้โดยการคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งครับเสร็จแล้วก็มาที่นะครับข้างล่างครับ my account ครับคลิกเข้าไปครับเนี่ยเราก็มากำหนดเพิ่มเติมได้เช่นนะครับอัปโหลด your photo นะครับสามารถที่จะเพิ่มรูปนะครับเลือกไฟล์นะครับมาเพิ่มรูปของเราเข้าไปก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มรูปเข้าไปนะครับ เพิ่มรูปของเราเข้าไปนะครับอ่าสึ่งผมเพิ่มรูปเข้าไปจากนั้นกดปุ่มอัปโหลดอ่าแล้วเจะมีรูปโปรไฟล์ของเราอยู่ตรงนี้นะครับจากนั้นสามารถที่จะเช็งยูสเนมนะครับเช็งพาสเวิร์ดได้นะครับเช็งอีเมลนะครับแล้วก็จะมีนะครับส่วนที่เราเรียกว่าคีย์โค้ดนะครับคีย์โค้ดนี้นะครับจะใช้กรณีที่นักเรียนส่งงานนะครับนักเรียนสามารถส่งงานให้กุณครูนะครับอาจจะส่ง มาที่อีเมลของคุณครูแบบนี้ก็ได้นะครับหรือนักเรียนระบุแค่คีย์โค้ดตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นคีย์โคดต,ตัวนี้เราจะเอาไว้แจ้งกับนักเรียนนะครับเวลาที่นักเรียนส่งงานนะครับสามารถที่จะเอาคีย์โค้ดนี้ไปให้นักเรียนนะครับจากนั้นนะครับฝั่งนี้นะครับเราจะใส่รายละเอียดก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เหมือนเดิมนะครับก็คือ full name ชื่อเต็มของเรา Facebook เราอะไร Twitter Instagram นะครับ เว็บไซต์มีไหมวันเดือนปีเกิดนะครับหรือข้อมูลข่าวสารอื่นๆนะครับถ้าเราไม่อยากกรอกก็ไม่เป็นไรนะครับถ้ากรอกแล้วก็ทําการเซฟเช็งนะครับอันนี้คือในส่วนของการสมัครและก็การกําหนดรายละเอียดใน Account นะครับมีเพียงแค่นี้นะครับสมัครไม่ยากนะครับยังไงก็ไปสมัครกันให้ผ่านเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปพบกันใน EP 2ว่าเมื่อสมัครผ่านแล้วเราจะใช้งานยังไงนะครับ สำหรับ EP 1นนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ